สวัสดีครับรายการใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้ติจะมาสาธิตวิธีการทำต้มแซ่บเนื้อน่องลายนะฮะก็ใช้ส่วนผสมไม่เยอะนะฮะแล้วก็มีพระเอกของเราเป็นเนื้อน่องลายแล้วก็แซ่บสมชื่อแน่นอนนะครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับ เมนูต้มแซบเนื้อน่องลายนะครับอันดับแรกเลยเราก็จะได้เนื้อน่องลายมาแล้วนะฮะเอาไปหมักซะหน่อยเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีอะไรบ้างครับ ข่าครับ ตะไคร้ หอมแดง น้ำมะนาว ข้าวคั่วครับ พริกป่น มะเขือเทศ ผักชีฝรั่งนะครับ ใบมะกรูด ต้นหอม และน้ำปลาครับ สำหรับอัตราส่วนนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับ เอาแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะฮะต้มแซ่บเนื้อน่องลายของเราในวันนี้เนี่ยนะฮะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนนะฮะอย่างอันดับแรกเลยต้มน้ำสต๊อกนะครับหรือว่าน้ำซุปผักซุปเนื้อซุปอะไรก็ได้หรือถ้าไม่มีจริงๆน้ำเปล่าแบบวันนี้ก็ได้นะฮะใส่เกลือไปสักนิดนึง นะฮะตามไปด้วยตะไคร้ครับ ข่าครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดทางบ้านต้มนะฮะเพื่อให้เอากลิ่นหอมไม่ได้ตั้งใจจะกินในเนื้อข่าเลยเนี่ยก็ใช้ ข่าแก่นะฮะมันกลิ่นจะแรงนิดนึงเผ็ดดีแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากกินเป็นยาแบบกินไปนิดนึงนะฮะหั่นเล็กๆใช้พวก ข่าอ่อนก็ได้เหมือนกันเนาะ นะฮะเอากลิ่นเขานิดนึงฮะวันนี้นี่อาจจะใส่เยอะไปหน่อยแต่ไม่เป็นไรจะได้ถึงเครื่องนะครับ ตามไปด้วยหอมแดงเลย แล้วก็เนื้อครับที่เราได้มา วันนี้ผมหมักนะครับแบบง่ายๆก็คือจะมี น้ำมันหอยนะครับน้ำมันพืชน้ำปลานิดนึงเอากลิ่นซอสปรุงรสนิดนึงเอากลิ่นเอาสีนะครับเราก็จะมีพวก ถ้าชอบนุ่มมากๆเนี่ยก็ใส่พวกเขาเรียกว่าอะไรนะเบกกิ้งโซดานะครับผงฟูอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน ตามลงไปโลด นะฮะ เอาแค่พอสุกก็พอหรือทางบ้านจะตุ๋นนะฮะเนื้อก็ได้เหมือนกัน อันนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบว่าสารพัดประโยชน์เลยเอาไปย่างก็ได้ผัดก็ได้เอามาต้มอย่างนี้ก็ได้แต่ถ้าอยากได้เปื่อยๆแบบว่าเป็นธรรมชาติเลยเนี่ยต้มน้ำอย่างนี้แหละฮะใส่ข่าตะไคร้ลงไป แล้วก็น้ำเกลือนิดนึงเอาเนื้อลงไปตุ๋นสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงหรือ3ชั่วโมงก็ได้นะฮะไฟไม่ต้องพล่านมากแค่เดือดปุบๆแล้วก็มันก็จะนุ่มนะฮะแบบกรึบๆนิดนึงตามภาษาแบบเอ็นมันอะไรมันอย่างเงี้ยฮะ ตอนนี้เนื้อเนี่ยเริ่มได้แล้วนะครับ ผมเร่งไฟ ให้มันกลับมานิดนึง อีกสักหน่อยแล้วกันนะโทษทีนะ เดี๋ยวเผื่อตากล้องนะฮะกับเพื่อนๆเราด้วยตากล้องนี่วันนี้ถ้านายจะหิวแล้วเนี่ยดูซูบลงไปนะ <laughs> แล้วก็ มะเขือเทศเนี่ยที่จริงทีหลังก็ได้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไร มันไม่น่าจะเละหรอกเพราะว่าเนื้อของเราเนี่ยสุกง่ายอยู่แล้วนะครับ อุ้ยเข้มข้นแน่นอนวันนี้นะครับน้ำแบบคลุกคลิกเลยทีเดียวเชียว น้ำปลาครับ น้ำมะนาวนี่ไว้ทีหลังสุดเลยนะท่านผู้ชม พริกป่นครับ ชอบแซ่บมากๆก็จัดไปนะฮะไม่ต้องไปเกรงใจ ตากล้องเราชอบนะฮะอีกแล้วโทษตากล้องตลอด <coughs> สีสันเริ่มมานะครับ พอจะเสร็จเนี่ย เมนูนี้ที่จริงง่ายมากๆเลยท่านผู้ชม เหลืออีกไม่กี่อย่างเองนะฮะ เดือดอีกครั้งหนึ่งตามไปด้วยผักชีฝรั่งนะครับใส่เยอะๆก็จะหอมเยอะใบมะกรูดเนี่ยฉีกเขาเส้นนิดนึงหรือขยำหน่อยก็ได้นะฮะ อย่างนี้แหละมันจะยิ่งหอม ต้นหอมสักหน่อยถ้าทางบ้านชอบ ถ้าจะให้ดีนะถ้าจะให้อิ่มเนี่ยใส่เห็ดใส่มะเขือเทศอะไรเยอะๆกว่านี้ก็ได้ ไม่ผิดครับขอแค่ นะฮะมีใจรักในการทำอาหารก็พอนะฮะ และสุดท้ายน้ำมะนาวครับ ให้นี้สุกซะก่อนเนาะทั้งหมดนี้มัน กลิ่นลงไปแล้วปิดไฟ นะครับทุกอย่างสุกดี ใส่น้ำมะนาวลงไปครับ ผมชอบจี๊ดๆก็นะใส่ไปเยอะๆ แล้วก็มีแถมให้นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้มีในสูตรอะไรหรอกแต่ว่าเพื่อความสวยงามเนี่ยเพราะยังไงเราก็ใช้พริกป่นอยู่แล้วใช่ไหมฮะมันก็ได้ความเผ็ดแล้วแต่นี้เนี่ยเพื่อให้ดูสีสันน่ารับประทานเท่านั้นเองครับ เหลือไว้สักอันสองอันไปแต่งหน้าจานก็ได้ ครับแล้วก็เมื่อกี้นะฮะ ต้องใส่ข้าวคั่วด้วยนะท่านผู้ชมผมนี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเลยเพื่อความเข้มข้นนะท่านผู้ชม แล้วก็มีความหอมของข้าวคั่วด้วยครับแต่อย่าใส่เร็วเกินไปนะท่านผู้ชมเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะอืดนะฮะข้าวคั่วนี่มันก็จะสุกซะก่อน ตอนนี้เนี่ย หอมแล้วเป็นอันใช้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวไปเสิร์ฟกันครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะต้มแซ่บของเราในวันนี้ ถึงเครื่องแน่นอนนะครับ ใส่มันไปเยอะๆนะฮะ สมุนไพรทั้งหลาย ดีต่อสุขภาพ วันนี้ก็จะแซ่บจี๊ดแน่นอนนะฮะ เรามาบีบมะนาวกันสดๆเลย โอ้ยเห็นแล้วนะฮะก็ อยากได้ข้าวเหนียวเหลือเกินเนี่ยตอนนี้นะครับจิ้มไปสักหน่อยมีอะไรย่างๆมากินกันสักหน่อยนะฮะรับรองว่าเด็ดเหลือเกิน แต่งหน้าสักนิดนึงครับเป็นพวกพริกแห้งนะฮะที่เอาไปคั่วกับน้ำมันเนาะ แล้วก็ผักโรยนะครับพวกไอ้อะไรที่เราใส่ลงไปในสูตรนะเราก็เอามาโรยแต่งหน้าได้เนาะ เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับอัตราส่วนนะครับก็สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราครับ foodtravel.tv ครับแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ